มาเล่นเกมทายสีกล่องกันค่ะ เพื่อนๆคิดว่ากล่องนี้สีอะไรคะ อืม ก็น่าจะเป็นสีดำหรือเปล่า ก็เหมือนสีดำนะ แล้วกล่องนี้ล่ะคะ สีอะไร ก็สีดำเหมือนกันนะ อืม ก็สีดำเหมือนเมื่อกี้เนี่ยแหละ เหมือนกันเลยสีดำ คำตอบสุดท้ายสีดำครับ แน่มองด้วยตาก็เหมือนจะสีดำทั้งคู่ใช่ไหมคะ แต่ถ้าเรานำทั้งสองกล่องนี้มาเทียบกันดู กล่องหนึ่งเป็นสีดำค่ะ แต่อีกกล่องหนึ่งออกสีดำแดง แต่เอ๊ะมันเกิดขึ้นได้ยังไงคะ BKKPaperBox มีคำตอบค่ะ ไฟล์งานที่ใช้ในการออกแบบเพื่อผลิตกล่อง เราจะตั้งค่าสีในงานออกแบบเป็นค่าสี ซี เอ็ม วาย เค เท่านั้นค่ะ โดยกำหนดค่าสีตามนี้เลย ถ้าเราต้องการงานกล่องที่ดำสนิท คือ C เป็น ศูนย์ M เป็น ศูนย์ Y เป็น ศูนย์ และ K เต็มร้อยไปเลยค่ะ เพียงเท่านี้ไฟล์งานกับงานที่ผลิตจริงก็จะได้สีดำสนิทตามที่ลูกค้าต้องการเลยค่ะ อย่าลืมนำไปใช้กันดูนะคะ ถ้าต้องการปรึกษาสามารถสอบถามได้ที่ ไลน์ at บี เค เค Paper Box ค่ะ ยินดีค่ะ